Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
ท่านเห็นว่ามีประกายไฟ วูบขึ้นมาที่เนี่ยท่านมองเห็น ว่ามีการต่อสู้กันท่านเข้าใจว่า ผู้ก่อการร้ายเนี่ยยิงอาวุธเข้ามา
ครับ
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ท่านจะลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าอยู่หัวท่านจะลง
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง การสู้รบยังไม่สิ้นสุด ประเทศมหาอำนาจโลกเสรี และประเทศมหาอำนาจที่นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ได้เข้ามามีบทบาทในสังคมโลก พร้อมกับเผยแพร่ลัทธิของตนเองไปยังประเทศต่างๆ ความขัดแย้งในเรื่องของความคิดและอุดมการณ์ ทำให้เกิดการต่อสู้ในรูปแบบใหม่ ผ่านประเทศที่เป็นบริวาร เป็นการต่อสู้ผ่านตัวแทนที่เรียกกันว่า สงครามเย็น
สงครามเย็นทำให้คนไทยต้องแตกแยกทางความคิดและอุดมการณ์ ถึงขั้นต่อสู้กันด้วยอาวุธและขยายแนวรบไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทย การเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นปัญหาใหญ่และซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดว่าความขัดแย้งและการต่อสู้ที่ยาวนานนับสิบปีจะยุติลงในระยะเวลาสั้นๆ และนั่นก็เป็นสาเหตุให้ผมเดินทางย้อนอดีตเพื่อรำลึกถึงวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเยี่ยมทหารถึงแนวสู้รบ และทรงหาหนทางแก้ไขปัญหาที่ใครก็คาดไม่ถึงด้วยแนวพระราชดำริว่าเราไม่ได้สู้กับคอมมิวนิสต์แต่เรากำลังสู้กับความยากจน ในช่วงนั้นมีคนไทยที่เลื่อมใสการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ได้รวมตัวกันลับๆในชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์สยาม ลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาปลูกฝังแทรกซึมอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างสู่ความคิดจิตใจของคนไทย โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลการดูแลของภาครัฐ พรรคคอมมิวนิสต์เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเมื่อนักศึกษาจากในเมืองได้เข้าไปร่วมสมทบขบวนการปฏิวัติเรียกกันว่าสงครามประชาชน ความขัดแย้งทางความคิดระหว่างสองขั้วการปกครองสะสมขยายวงขึ้นเรื่อยๆ ฝ่ายหนึ่งเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของลัทธิคอมมิวนิสต์ ที่มุ่งสลายชนชั้นและสร้างสังคมที่เท่าเทียมอย่างสุดขั้ว อีกฝ่ายหนึ่งมุ่งรักษาอธิปไตยของชาติอย่างแข็งขัน แต่ทั้งสองฝ่ายคือคนไทยทั้งสิ้น ในที่สุดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ความขัดแย้งทางความคิดก็รุนแรงจนถึงขั้นต่อสู้กันด้วยอาวุธ การทำสงครามเพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ด้วยยุทธศาสตร์ทหารนำการเมืองทำให้เกิดยุทธการต่อสู้ขึ้นมากมาย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมมองที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ผู้สื่อข่าววิทยุ บี บี ซี มาสัมภาษณ์พระองค์ท่านบอกว่า เนี่ยในขณะนี้พระองค์ท่านต่อสู้กับการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เหรอ สิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งบอกตอบมาบอกไม่หรอกฉันไม่ฉันไม่ได้ต่อ ต่อสู้กับการก่อการร้ายหรืออะไรทั้งสิ้นฉันต่อสู้กับความยากจน
การเสด็จเข้าไปทรงงานในพื้นที่สู้รบด้วยพระองค์เองทำให้พระองค์ทรงเห็นและเข้าใจปัญหาของประชาชนอย่างลึกซึ้ง ความยากจน ยากไร้ และขาดโอกาสที่เท่าเทียมในสังคมคือศัตรูที่แท้จริงที่ผลักดันให้คนไทยส่วนหนึ่งหันไปฝากความหวังไว้กับสหายคอมมิวนิสต์ การปะทะกันด้วยอาวุธรังแต่จะทำให้คนไทยฆ่ากันเอง แต่ไม่อาจกำจัดความยากจนซึ่งเป็นต้นตอของปัญหา ในเวลานั้นพระองค์ได้พระราชทานแนวทางในการต่อสู้ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือการใช้ยุทธศาสตร์พัฒนา เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ให้พ้นจากความยากไร้ สร้างความเท่าเทียมให้พวกเขา สงครามแย่งชิงมวลชนก็จะยุติ การเดินทางมาที่เทือกเขาภูพาน อดีตสมรภูมิรบ และฐานที่มั่นของคอมมิวนิสต์ในเวลานั้น ทำให้ผมได้รับรู้ถึงวิธีการทรงงานต่อสู้ ในสงครามโฆษณาชวนเชื่อ ตามแนวทางยุทธศาสตร์พัฒนา ที่คนรุ่นหลังอย่างเราไม่เคยรู้มาก่อนครับ
มาถึงตอนนี้ก็ยี่สิบแปดปีมาแล้ว
อ๋อ
เป็นการเสด็จในพื้นที่ โรงเรียนเดียวกันชื่อเดียวกันหมด
ที่นี่ผมได้พบกับพลเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์อดีตแม่ทัพภาคที่สอง
ซึ่งก็แปลว่า เป็น
ซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่ดูแลความมั่นคงในบริเวณนี้
ผู้ปกป้องคุ้มครองให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ยังเห็น
ท่านได้พาผมไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง
กว้างๆตรงนี้ หลังจากนั้นก็
ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ของสงครามประชาชน ตอนเห็นในรูปนี่พื้นเป็นไม้นะครับ
เพราะอาคารหลังแรกเนี่ยมันมีอายุมา เกือบสามสิบปีแล้วยี่ยี่สิบยี่สิบแปดปี
บ้านหนองแคนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเป็นหมู่บ้านเดียวในบริเวณภูพานน้อยที่คนในหมู่บ้านไม่ได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์
ก็นับมานานนะ ผ่านการซ่อมมา สองสามครั้งแล้วก็ยังรักษาสภาพเดิมไว้
นี่
เนี่ยภาพจะเห็นว่าในวันที่ท่านเสด็จเปิด เมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้สร้างโรงเรียนร่มเกล้าขึ้นที่บ้านหนองแคน
นี่เป็นวันที่สมเด็จพระบรมเสด็จ มาเยี่ยมหมู่บ้านนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อปี
ทั้งๆที่อยู่ในพื้นที่สมรภูมิที่สู้รบรุนแรง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ห่างกันพอสมควร
เพราะการศึกษาเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ชาวบ้าน
เดี๋ยวจะไปดู ภาพ
รู้เท่าทันการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์ครับ
เก่าๆที่ในวันเสด็จครั้งแรกที่โรงเรียนเขารักษาภาพเป็นประวัติศาสตร์ ที่บ้านหนองแคนจุดเนี้ย ไม่มีโรงเรียน
ครับ
เด็กต้องนั่งเรียนหนังสือที่ศาลาวัด ทีนี้ความเรื่องที่ว่าเด็กไม่มีที่เรียนเนี่ยก็ ทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็รับสั่งกับผู้บังคับการกรมตอนนั้นคือพันเอกอาทิตย์กำลังเอกว่า ท่านรับสั่งให้สร้างโรงเรียนให้ชาวบ้านฉันจะออกเงินให้ท่านก็พระราชทานเงินให้สร้าง
ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังทรงทำในสิ่งที่ทั้งผมและชาวบ้านก็คาดไม่ถึง
เพราะว่าบ้านหนองแคนมันเป็นแต่ก่อนมันพื้นที่สีแดง
อันตราย
อันตรายพวกไม่กล้ามาพวกศัตรูพวกอะไรเยอะ
ไม่กล้ามา
แล้วจะมาได้ยังไงนะครับเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง
เหตุการณ์มันรุนแรงมันอะไร คิดว่าฝ่ายทหารหรือฝ่าย พวกรักษาความ อันนั้นเนี่ยอาจจะคุ้มกันไม่ได้ผมคิด ในลักษณะนั้น
ตอนที่ในหลวงเสด็จมานะครับ บางท่านนี่พอเห็นเห็นในหลวงเห็นพระองค์ท่านนี่เสด็จลงจากเฮลิคอปเตอร์เลยน้ำตาร่วงเลย
แต่ว่าด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านก็พระองค์ท่านก็เสด็จมาแล้วก็ มาเปิดโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ปลื้มปิติยินดีของแก่ชาวบ้าน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานชื่อ โรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนร่มเกล้า คำว่าร่มเกล้าเนี่ยแปลว่า ผู้ปกป้องคุ้มครอง ให้ได้รับความสงบสงบร่มเย็น
ไม่เพียงแต่ชื่อโรงเรียนร่มเกล้าที่พระราชทานให้เท่านั้น แต่ยังได้เสด็จมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงอันตรายอย่างไม่หวั่นเกรง ความกล้าหาญเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของพระองค์ท่านในสมรภูมิภูพานนั้นยังเป็นที่จดจำอย่างไม่มีวันลืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่ฐานปฏิบัติการภูพานน้อย หลังจากที่เสด็จไปเปิดโรงเรียนร่มเกล้าแล้ว พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ไปเยี่ยมเยียนทหารที่ฐานปฏิบัติการภูพานน้อย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนร่มเกล้าครับ ขณะที่ฮอพระที่นั่งกำลังจะลงที่ฐานปฏิบัติการภูพานน้อยนั้น
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เล่าให้ผมฟัง ด้วยพระองค์เองว่าท่านเห็นว่ามีประกายไฟ วูบขึ้นมาที่เนี่ยท่านมองเห็น ว่ามีการต่อสู้กันท่านเข้าใจว่า ผู้ก่อการร้ายเนี่ยยิงอาวุธเข้ามา
ครับ
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ท่านจะลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าอยู่หัวท่านจะลง
ในเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง แต่ความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่ผมรับรู้ได้ทันทีก็คือ ในหลวงของผมรักทหารของพระองค์โดยไม่คิดถึงชีวิต
เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ฮอของผู้ว่าการจังหวัด ท่านสุนันท์ขันอาสาผู้ว่าการจังหวัดนครพนมนั้นก็ ลงมาส่งผู้ว่าแล้ว กำลังจะขึ้นเป็นฮอของตชด กับฮอของแม่ทัพภาคที่สองคือพลโทพยมพงษ์รัตน์ก็รีบที่จะลงมารับเสด็จก็เกิดอุบัติเหตุชนกันแล้วตกลงมาตรงเนี้ยหาผู้ว่าการจังหวัด นครพนมท่านสุนันท์ขันอาสาก็บาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนแม่ทัพพลโทพยมพหลรัตน์ก็บาดเจ็บสาหัส
อุบัติเหตุในครั้งนั้นนำความสูญเสียและความเศร้าเสียใจแก่คนไทยอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันก็นำความตื้นตันท่วมท้นหัวใจคนไทยที่รับรู้ถึงความรักที่ทรงมีต่อแผ่นดินโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ การเสด็จเยี่ยมฐานปฏิบัติการภูพานน้อยในครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสแก่เหล่าทหารที่เฝ้ารับเสด็จว่าให้คนไทยอลุ้มอล่วย ปรองดองให้อภัยซึ่งกันและกันครับ การใช้ยุทธศาสตร์พัฒนาต่อสู้กับความยากจนได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการต่อสู้กับสงครามเย็นในครั้งนั้นและนำไปสู่นโยบายใช้การเมืองนำการทหาร จนสามารถทำให้ผู้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย มอบตัวเข้าร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทยในเวลาต่อมา และหมอสถานคนนี้แหละครับ ในอดีตเป็นสหายคอมมิวนิสต์คนหนึ่งที่กลับเข้ามาร่วมพัฒนาชาติไทย ที่เรียกกันว่าหมอสถานก็เพราะว่าได้ไปเรียนการแพทย์ที่ประเทศจีนทำให้มีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาด้วยการฝังเข็ม วันนี้หมอสถานก็ได้เข้ามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ
หลังจากออกจากป่ามานี่รู้สึกว่า มีชีวิตที่ดีขึ้นไหมฮะ
หลังจากออกจากป่ามาก็ ชีวิตถ้าพูดถึงว่าชีวิตอิสระเสรีมันก็ดีขึ้น และการทำมาหากินก็ ดีขึ้นเยอะถ้าเทียบกับ เทียบกับการมีเงินหรือมีวัตถุหรือการสร้าง ปัจจัยสี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสมบูรณ์ขึ้น
ครับ
ผมพบว่ายุทธศาสตร์พัฒนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของการพัฒนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเป็นรูปธรรมครับ ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้สร้างตำหนักภูพานราชนิเวศขึ้นที่จังหวัดสกลนคร เพื่อใช้เป็นสถานที่ทรงงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านบริเวณเทือกเขาภูพาน ต่อมาก็ได้มีการสร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆเทือกเขาภูพานในพื้นที่ทั้งหมด ห้า จังหวัด หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำจำนวนมากมายบนเทือกเขาแห่งนี้ และอ่างห้วยไร่สองก็ได้ทำให้ชาวบ้านจากบ้านหนองแคนและหมู่บ้านใกล้เคียงมีน้ำใช้ในการทำเกษตรตลอดทั้งปีครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ได้ล่วงเลยมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถนึกภาพโรงเรียนบ้านหนองแคนในอดีตได้อย่างแจ่มชัด แต่ภาพที่ผมเห็นในวันนี้คงแตกต่างไปจากอดีตแน่นอนครับ จากโรงเรียนประถมศึกษาที่เคยมีเด็กนักเรียนเพียงไม่กี่คน ปัจจุบันโรงเรียนร่มเกล้าหรือโรงเรียนบ้านหนองแคในอดีตก็ได้เปิดสอนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนทั้งหมดเกือบ สามร้อย คน ยุทธศาสตร์พัฒนาที่พระราชทานเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งครอบคลุมการพัฒนาทางด้านการศึกษา แหล่งน้ำ และการพัฒนาอาชีพ ถือว่าเป็นชัยชนะของการพัฒนาอย่างแท้จริง
รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน
และทุกครั้งที่คนในชาติขาดความสามัคคี พระราชดำรัสรู้ รัก สามัคคี ก็จะถูกนำมาเป็นข้อคิด เตือนสติให้คนไทยได้เห็นถึงผลเสียที่เกิดขึ้นกับประเทศ ในยามที่คนไทยแตกความสามัคคีกันครับ
ยุทธศาสตร์พัฒนาอันเนื่องมาจากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า เราไม่ได้ต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ แต่เรากำลังต่อสู้กับความยากจน ช่วยให้ชาวบ้านในชนบทมีการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเทศไทยจึงรอดพ้นจากวิกฤตสงครามเย็นมาได้ พระราชดำรัสพระราชทานเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ให้คนไทยอลุ้มอล่วย ปรองดอง ให้อภัยซึ่งกันและกัน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นรู้รักสามัคคี ก็ได้ช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศในหลาย ๆ ครั้งด้วยเช่นกัน
ความสามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับความรักใคร่เผื่อแผ่ช่วยเหลือกันฉันพี่น้อง สองประการนี้ คือคุณลักษณะสำคัญของไทยที่ช่วยให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอดเป็นอิสระและเจริญมั่นคงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ไว้เถิดของไทย